ข่อยจะสะอ่อนบักนาวนี่ไหม มึงไง พูดนะ อ่ะ ใช่เหรอ อ่ะปะปะไปใช้ลูกไปใช้ปะปะ ปะปะออกได้บ่ลูก ออกได้บ่ อ่ะจ้าออกก่อนจ้าอืมจ้าก่อนจ้าสวยๆโอ้ย โอ้เพิ่งหนาพูดอ่ะปาดใหญ่กว่าหนาคน ปืดอืดเฮ้ออืด นาว มะนาวมะนาว มะนาว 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 นาว มะนาว มะนาว อืม
ไม่ยังบักหน้าเลยบักนาวติ
อืมนาว มันนี่มันได้ไงคักเลยเนี่ย
ติ
เออที่มึงเจ้าปิดมานั่นมันยังไม่มีน้ำ ใช่
หน่วยหน่อย
ใช่ มันต้องรุ่นนี้นี่
รุ่นนี้เต
กำลังมีนี่ ยังไม่เต็มนะนี่ต้องให้เหลืองเลย เพราะว่ามะนาวกินกับน้ำผึ้งไง
เออ เอาไหมนี่เอาไหม เอาเนี่ย
มะนาว
อ่ะเรียกก่อนเรียก
เรียกมะนาวก่อนลูก
มะนาว
เรียกมะนาวก่อน
มะนาว
ทำไมต้องคาบนมอ่ะย่าน
ย่าง
<laughs> โอ้ย่านกัน
โอ้ย่าง
ย่านย่าน
มะนาวก่อนมะนาว
โอ้มีเสียงเพลงเหรอข้างในเนี่ย ปิดเสียงจังไหนเตย นี่ เวลาเขาสิปิดเสียง เวลาได้ยินเสียงเพลงอย่างนี้ไหม เจ็บอืมเจ็บไม่เตยเจ็บโอ้เจ็บดูหน้าตาไปเออเออเออโนโนโน
เป่าเป่าเจ็บเจ็บ โอ้ โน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 ไว้เถอะ
ไว้
เจ็บเป่าให้หน่อยเจ็บเป่า
ทำไมหนูต้องเดินกินนมอ่ะทำไมหนูไม่ไปนอนกิน ฮะ ไปนอนกินเลยนมอ่ะ เออไปนอนไปไปนอนกินงั้นงั้นก็เอาไว้ จะมาเดินกินทำไม เออ เอออ่ะอ่ะลงไป
เจ็บเจ็บเจ็บเป่าเป่าเป่าให้หน่อยเป่าไหม
อุ้ยอันนี้แฟบ
เออ เจ็บ อยู่นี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 ่
บ้านได้ฟังเพลงนี้พ่อเสียอยู่ ฟังเพลงนี้พ่อไป ไม่ใช่คนละเพลงนะออกวันนี้มาออกใหม่ ฮักอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เจ
เออฮักเธอสุดท้ายอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม เฮ้ยกบเขียวกบเขียวจึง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  <laughs> โนโนอย่าขึ้นไปนะลูกอย่าขึ้นไปค่ะ ลงมาค่ะสาวน้อย ลงมาค่ะสาวน้อย จะขึ้นไปห้องยายแล้วนะอึ๊บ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  สาวน้อย สาวน้อย แจังแจะ จังจะ เออกับแกกับแกอยู่ข้างบนเนาะลูกเนาะ แกอยู่ข้างบน อืม อืม